ตอน เอฟ บี ไอ บุกบ้านกับไอ้บ้าง ไอ้แตงโมกับไอ้บัก ไอ้บัก ข้าวโพดไอ้บักแอปเปิ้ลและไอ้บักฟักทอง กูเคยไปไอ้เปิดกระตูให้กูกูจึงมึงไปหลายรอบแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อนเขากูไปหาหมอมาอืมมึงเล่าผิดแล้ว อืมอืมเอาออกดิ ทำอะไรกูไม่ได้หรอก ดีเฮ้ยแม่งเลย อือฮะ ตื้อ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 ถ้ากูบอกแล้วแม่กูแข็งแรง ทำเฮียอะไรไม่ได้เพื่อนเลยนะมึงอะ หลบดิโอเคเพื่อนโอเคมาตากูแล้ว เออ ไม่เป็นไรพวก เฮ้ยมันทำอะไรกูได้เหรอ เออ กูก็ตายมึงก็ตาย ชิบหายไม่มียาไม่เป็นไร กูก็มียา ยาเนื้อ เฮ้ยกูมาแล้วอืมกูเป็นนักเทคออนไททันที่ร่างกูแข็งแรง เออกูนอนหลับแป๊บ กูบอกว่าจะนอน เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยกูว่ามันไม่ได้นอนแล้วหัวใจไม่เต้นด้วย กูน่าจะตายแล้ว อืมกูมาแล้ว อืมกูต้องมียาอะไรให้มันไม่ตาย และแข็งแรงด้วยนะ นี่นี่ไงยานี่อืม ทำไมยาแล้วมันทำไมมันขมวะ ก็ใช่ไงก็ยามันขมอะ ไม่กูกินยายาแข็งแรง กู แล้วใคร มึงเจอกูไอ้ เอฟ บี ไอ พังพังมันไว้ก่อน อะไรวะนั่นล่ะ แต่เวลายิงมึงแล้ว วันนี้ลองยิงกูดิ ทะลุ มึงต้องเจอต้อง เอ้ยเหี้ยมันเป็นไรวะเนี่ย บทอมตะอมตะเหี้ยอะไรมึงดูหนังกันสิบแปดหรือเปล่า ไม่ได้ดู ทุบหัวแม่งหัวหลุดนี่ อืมกูบอกแล้วอย่ายุ่งกูจะนอน เพื่อนกูกำลังนอนอยู่ ผมเป็น เอฟ บี ไอ ผมจะฆ่ามึง ชิบหาย ทำอะไร เตะหัว ตรงหนังฟุตบอล หลังบน ซิง หัวขาดอีกรอบ เอ๊ะ อืมมันแปลกๆดิวะ เอ้ยกู กูยังมีชีวิตแหละ เฮ้ยยังมีชีวิตตายมันยังลืมได้เหรอนี่ไงตายยังลืมได้ ต้องเจอหัวกู ปั๊มโอ๊ย อาเรียกกูเนี่ยกูเจ็บเจ็บ ไอ้บักไอ้บักเฮ้ยช่วยกูด้วย ไอ้บักฟักทองโอเคช่วยกูด้วย อืมนี่ เออ เฮ้ย ทำไมมันยังไม่ช่วยเฮียอะไรเลย แต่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  ปัง เฮ้ยมันยังไม่แข็งแรงอะ จึ๊บ มีดีนะมีพลังจิต วะ มันไปไปไหนวะฟิว หลายชาติต่อมา โอ้ยตอนที อืม กูว่ามันเริ่มหนาแปลกๆแล้วนะ เตะแม่งดิรำคาญ ตอนมันหิมะ เฮ้ยมันเย็นเว้ยกูไม่ยอมความเย็น หาเรื่องมองหาเรื่อง อืมเพื่อนมึงใจจริงๆก่อนนะ ปัง หาเรื่องกูใช่ไหม ฮะ ไอ้แค่นี้มันมาแล้วเพื่อนมึงฉี่ใส่กูหน่อยดิ มึงฉี่ใส่ไอ้แบบฟักทองหน่อย โอเค อึ๊ทำไมมัน ทำไมกูรู้สึกมันจะเป็นซอมบี้อย่างไงก็ไม่รู้อะ ปัง เฮ้ยชิบหายเกือบโดนกัด โอ้ยไปเอ้ยทำไมกูเดินไม่ได้วะ แน่หยอกเด็กเว้ย กูยังตาย หามองหน้าเลือกไอ้เฮียนี่